เดิมตีตัวเองนี่แต่ตุยมาเคยเตรแม่พิซซ่า เดิมสได้ชมเลยแต่เดิมตี
เดิมที่
หน่วยปตีเมื่อวะเคยเห็นไหม
โอ้
มัดเคยมีแต่เดิมตุยมาเคยเตรแม่พิซซ่าไหมฮะไม่ก็เดิมทุ่มเลย
เดิมถมแรกกี่ปตีมันแต่นั้น
ทุ่มเวง
ทุ่มเวง
ตัวเย่เวง
หน่วย
แล้วเป็นตัวสังอีเลย
เลาะสวน
เดิมใหม่นี่
อันนี้
เดิมใหม่
เนี่ย
อันนี้เดิม
โอ้เห่าทหารนี่ยานุ
อินทผลัม
นะ
เวลาเมลาเป็นก็แบบรถนี่จุดวางเลยเจียวเลย นี่โดมเดี๋ยวพามาดูโดม
มาดูโดม
ครับ โดมมาดู ช่วงนี้ดำลูก
มีไกด์บรรยายให้ฟังแล้ววันนี้ ไม่ต้องยากแล้ว
เราพูดเหมือนเราเป็นเจ้าของนะครับ
นะ
อันนั้นเป็นโครงการของผมเองครับผมเอามาให้เลี้ยงเนื่องจากเองเลี้ยงไม่ไหวครับ หอยเชอรี่สีทอง
หอยเชอรี่
บ่อไตร
โอ้ยสบายฮี
โอ้ปลืมรถ
พึ่งล้วน
มะม่วงแอปเปิ้ล
มวยเปิ้ล
บาท พี่น้องเพล
โอ้ดู
ลูกนั่นบอก เป็นมะม่วงที่หวานอร่อยฉ่ำกินแล้วเบาหวานไม่ขึ้น แต่ไตจะเป็นแทน
ไปลงที่ไตเลย
บางทียัง
จะว่า
โดงอ่ะอันนี้ครับโดงพลึงเชใช่ไหม ไม่ใช่หรอกโดงพลึงเช
โอ้ ภาษาไทยก็คือมะม่วงแช่ อ๋อมะพร้าว มะม่วง
จูรถบัตรใครมาดังเจ็ดก็เลย ปีเดียประเดี๋ยวประปวนก็เลยนี่กายได้อยู่เองอย่างไฟปีเดิม
อันนี้เขาเรียกมะกอก
โอ้นู่นเนี่ยดูแถว
คันนาไม่มีพื้นที่ว่าง
ไม่มีพื้นที่ว่างเลย โอ้ไล่ยาวไปถึงนู้นเลยครับโอ้ <laughs> ไปไหนก็ไปพระพระจัน
ได้เดี๋ยว
อันนี้เป็น
คนเดินเก็บของฝากกลับบ้านที่ครับผม
ฮะ กระโดง
โอ้ ไม่มีพื้นที่ว่างให้ดูครับแต่เต็มไปด้วยสมุนไพรผลไม้ ผลหมากรากไม้โอ้โห พื้นที่
เท่านั้น
นี่ก็ต้องอะไรบอก แต่น่าต้องเอาไว้หนอ เดี๋ยว FC ฟังไม่รู้เรื่องว่าคุยอะไรกัน
แปลซับให้ด้วย
เอาแปลซับไตเติ้ลให้
ตอนนี้อันนี้คือโดมผักนะครับผมซึ่ง
โดมผัก
สร้างเสร็จงบประมาณก็ประมาณ2.5 ล้านครับ
เชียบ
พร้อมตรวจสอบนะครับ
ไม่มีการตรวจสอบครับนี่เป็นโดมไม้ครับ
โดมไม้ ที่เลี้ยงหอย ที่เลี้ยงหอย
ปลาดุก
อ๋อเลี้ยงปลาดุกวะนึกว่าที่เลี้ยงหอย
เชอรี่เป็นกระถางฝั่งโน้นกระชังฝั่งโน้นครับ
ทั้งปลาทั้งหอยเชอรี่
ครับในปลานี่มีกระเจ้าเยอะมากเลยลงไปงมไม่ถึง10 นาทีได้เลยหนึ่งสลอ
นี่พามาลุยสวนเจ้าของสวนนะครับ คุณวันเพ็ญนะครับผมนี่พามาลุยสวน มาจากกรุงเทพเพื่อสิ่งนี้ครับผม มันยายเองเหมือนกับปลูกเองนั่นแหละครับ อันนี้ต้นมะกอก ภาษาไทยก็คือมะกอก
มันหาไม่ได้มันเหนียว เดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันทีเดียวเลย
นี่กรมการปกครองมาเองครับผม
มาคุมประพฤติแล้ว
เอาคุณประพฤติครับผม ใจผู้หลักผู้ใหญ่มาเด็ดไม้ดอกไม้เนี่ย
นี่ครับผมต้องดูแลครับเทคแคร์ครับผม
นั่นนี่เตแกคนข้างๆใช่ไหม ใครรู้ว่า ต้นอะไรก็บอก แอดมินด้วยนะ ฮะ เมนบอกเออนี่แล้วเรียกกระเป๋ง ภาษาไทยไม่รู้
สู้รถเด้อกรอยเจอก็จะไม่เลยเนาะ
นี่กระท่อม
กระท่อมบ้านนี้เปลกครับผมนั่งไม่ได้ครับ อะไรให้
โอ้ คันนาเนี่ย
ว่าง
มีให้ว่างนะคันนาเนี่ย
โอ้นี่โมไปมึงนะ
เนี่ยไปเมือง
มาจากเมือง
นี่มาจากเมืองนะ
นานะฮะ
นี่คนกรุงเข้าอะไรไม่รู้ หลวงพี่ก็พาบุกมาด้วยนะ
บุกนาป่าดง
บุกนาป่าดงไอเดียดีโอเคครับ เนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงจริงๆครับผม เนี่ยคันนานะตรงนี้ เนี่ย ฮะอะไร คอนอมถวาย มะม่วง
อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นครับ
มะม่วงแก้วขมิ้น
ที่ควรอนุรักษ์ครับผม
นี่เผื่อคนยังไม่เห็น
แก้วขมิ้น
นี่แก้วขมิ้น
โนบิ
ไปเหอะนะ
โอ้ไม่แค่นี้นะครับเดี๋ยวพาเดินวนครับ
เดินวน
นายโอนมันชอบมา
อันนี้มันมีความทุกข์มา แม่นรวมหมดอะไรสี่แยกไฟแดงอะเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าไม่รู้จะไปไหน
ค่ะพื้นที่ทั้งหมดทั้งบ้านทั้งอะไรค่ะ
7 ไร่ โอ้
นี่เขาแบ่งให้ลูกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำเป็น
โอ้ทั้งหมดพื้นที่7 ไร่
ทางนู้นเป็นของพี่อันนี้เป็นของน้องทางนู้นเป็นของเซน เซนว่าจะ อะไรทำ
ปลูกไว้นานแล้ว ดูปุ๋ยครับไม่ได้เอามาจากที่ไหนนะ
เพราะว่ามันธรรมชาติ
ปุ๋ยธรรมชาติสุดๆแล้ว
หมดแล้วเหลือแต่รากเอาไหม
พาเลาะไปเรื่อยครับ <laughs> ดูกันวันนั้น เดินเก็บเดินอะไรไม่รู้เหมือนสวนตัวเองยังไงไม่รู้
โอ้ยนี่สุดยอดเลยนี่
โอ้
ระวังเพิ่งเริ่มต้น
เหมือนกันนี่เนี่ยคิดอยู่ครับว่าจะลงพื้นที่ยังไงเนี่ย
ครับครับครับ
<laughs>
อย่างนี้เลย มัดมัดปังเจมัดปังเจ
ยังระลึกอดีตได้อยู่นะมัน
เนาะไอ้วิลไม่ยิงแต่จอ
นี่แหละไอ้ก้อน
ลูกไตร
ไอ้ที่ ไอ้ตอนโรงเลื่อยมันยังไม่เนี่ยต้นนี้นะเยอะมากแถวบ้านเรา ก็แต่
นี่เอาไปเพาะได้ครับวันนี้
โรงเลื่อยตกปั๊บก็อันนี้ก็สวน
ไม่สวน
ไม่วัดนะในสวนนี่แหละ
เยอะ
รถไทยวางไงม้วนเลยนี่เนอะ
ที่นี่เราเน้นใช้ของแบบ
โอ้
นี้เลยใช้ตัวนี้เลยเพราะว่า มี ในบ้านก็เลยใช้
ต้นอะโวคาโด
ซื้อมาแบบมันอ่อนๆแล้วมันทำๆแล้วค่ะ
มนไอ้ที่มันเพลย์ใหญ่ๆเนี่ย
นี่ มันต้นใหญ่
นี่ร้อนนี่มันมือมันลุดำที่เคยดำมีเกตการบุญดูใบยกใบนกก็ใบ
อันนี้ต้นพริก
ปัดปันเมียรักเกินเรา
ต้นตรอบ นี่ลูกตรบ
รู้จักไหม
<laughs> จำไหม
อ๋อนี่เอง
พริกยืด
นี่ไรพี่ยืมใจ
พริกยืมนี่แหละ เนี่ยพริกยืมครับผม
นี่แหละ นี่ เจ็บนะยืมเข้ามา
<laughs> ยืมก็มาเดี๋ยวก็ใช้คืนอยู่ครับผม
ใช้ยาก
<laughs>
นี่ก็ดำเจ
เนี่ยต้น
ตื้อเจ สมองกระเจดอ
นี่เดิมเจก
พาเราอินทผลัม
โอ้นี่
มะพร้าวโดง
นี่อะไรอันนี้
เด็ก
เด้งต่อ
โอ้
บาทไม่โอนเด็กจุ เอาไปกินไหมล่ะอยู่บ่อจุเลย
อากาศดีมากข้างนอก
อยู่ตัวเลย
วิธีการเพาะมันอย่างเงี้ย คือบริเวณที่เราเห็นเขียวๆเนี่ยก็คือ ต้นมันทั้งนั้นนะครับผมไม่ใช่ต้น ของมันนะ โอ้นี่ดูต้นทุเรียนปลูกทุเรียนไว้ด้วย
ขนุน
ขนอร์ <laughs> ลูกขนอร์
อันนี้น่าจะละมุนตันแล้วดินมันร้าวแล้วน่าจะมันใหญ่แล้วหัวใหญ่แล้ว
มี เนี่ยต้นมัน
อันนี้กระท่อม
<laughs>